เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะสอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย ท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจ นายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องราวนี้ ราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไรนินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับอา อิยามะโนบุโตโมะหรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกใน ครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะ สอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจ นายและตระกูลของเขาแม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่อง ราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะ คนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไร นินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอากิยามะโนบุโตโมะหรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกในครับ ครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของอากิยามะโนปุที่ปีศาจแดงแห่งทาเกดะสอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจหน้านายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนปุ โตโม เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องเรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะ คนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไร นินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวย์หกเก้า ของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอะไร กิยามะโนปุ โตโม หรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีก ในครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เรื่องราวของอากิยามะโนะบุโตโม หรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะ สอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตนเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจ อานายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องนี้ เรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไรนินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอา ยามะโนบุโตโมะหรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกใน ครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะ สอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายาม และความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใดๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจ นายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไรนินจาและประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ อา ครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะ สอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจง นายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจเป็นอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่น และความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องราวนี้ เรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไรนินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอากิยามะโนบุโตโมะหรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกใน ครั้งหน้า คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ท่ามกลางความสำเร็จในสนามและความยากลำบากนอกสนาม บิล รัสเซลไม่ได้นิ่งดูดายต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคม เขาใช้ชื่อเสียงและอิทธิพลของเขาในการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง เขากลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการเคลื่อนไหวเพื่อความเท่าเทียม บิล รัสเซลเป็นหนึ่งในนักกีฬาผิวสีไม่กี่คนที่กล้าลุกขึ้นมาพูดและแสดงออกอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติ เขาเข้าร่วมการประท้วงเคียงข้างมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์และนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองคนอื่นๆ เขาเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้เมื่อผู้คนลุกขึ้นมาเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง เขาไม่กลัวที่จะสูญเสียชื่อเสียงหรือเงินทองเพื่อยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อ การกระทำของบิล รัสเซลสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาผิวสีรุ่นหลังมากมาย ให้กล้าที่จะพูดและยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ไม่ใช่แค่ในสนามบาสเกตบอล แต่ในทุกๆด้านของชีวิต เขาพิสูจน์ให้เห็นว่านักกีฬาสามารถเป็นมากกว่าแค่ผู้ให้ความบันเทิง แต่ยังเป็นผู้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้อีกด้วย นี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่ยิ่งใหญ่ของบิล รัสเซลที่ทำให้เขาเป็นตำนานที่แท้จริง เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะ สอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น ฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อใจ นายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไร นินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเวหกสิบเก้าของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอากิยามะ โนบุโตโมะ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกใน ครั้งหน้าคอมเมนต์มาบอกเรายิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บิล รัสเซลได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม คศ สองพันยี่สิบสอง ด้วยวัย แปดสิบแปด ปี แต่ตำนานและความทรงจำของเขายังคงอยู่ตลอดไปในใจของพวกเราทุกคน เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่เขาคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม สัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ และสัญลักษณ์ของความหวัง เขาทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับโลก ไม่ใช่แค่ในวงการกีฬา แต่ในทุกๆด้านของชีวิต คำพูดของบิลรัสเซลที่ว่า ผมไม่ได้เล่นเพื่อทำคะแนน ผมเล่นเพื่อชนะ สะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจน เขาคือผู้ที่ทำให้เห็นว่า ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การคว้าถ้วยรางวัล แต่คือการเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะอุปสรรค และการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกใบนี้ ความยิ่งใหญ่ของบิลรัสเซลจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคน ก้าวข้ามขีดจำกัด และมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในแบบของเราเอง เรื่องราวของอากิยามะโนบุโตโมะหรือปีศาจแดงแห่งทาเกดะสอนอะไรเรามากมายครับ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เขาใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใด ๆ เขาก็ไม่เคยท้อถอย เขากล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ไม่เคยทำและเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยทอดทิ้งความภักดีต่อเจ นายและตระกูลของเขา แม้ในยามที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องราวชีวิตของโนบุโตโมะเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็สามารถสร้างตำนานและความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคชะตาเสมอไป แต่มาจากความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามต่างหาก หวังว่าเรื่องราวของปีศาจแดงแห่งทาเกดะคนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวซามูไร นินจา และประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซามูไรเววิเกาของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอะไร กิยามะโนบุโตโมะหรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของใครอีกใน ครั้งหน้า คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ